อ้าวสวัสดีครับ หลายคนอาจจะสงสัย หลายคนอาจจะตั้งคำถามใช่ไหมครับว่าหากเงินเข้าประกันสังคมแล้วเราได้อะไร วันนี้ครับผมมีคำตอบเพราะผมคือจิ๋วGuru รอบรู้เรื่องประกันสังคมครับ
The music bed.
สำนักงานประกันสังคมให้ความคุ้มครองลูกจ้างผู้ประกันตนถึง2กองทุนด้วยกันนะครับกองทุนแรกคือกองทุนเงินทดแทนกองทุนที่2นะครับคือกองทุนประกันสังคมโอ้โห หลายท่านอาจสงสัยใช่ไหมครับว่า2กองทุนนี้คืออะไรและแตกต่างกันอย่างไรครับกองทุนเงินทดแทนให้ความคุ้มครองลูกจ้างที่เกิดเหตุเนื่องจากการทำงานเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหตุจากการทำงานปุ๊บเราก็สามารถใช้สิทธิ์กองทุนเงินทดแทนได้ ปั๊บเลยโอ้โหง่ายใช่ไหมครับแต่แหมถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในเวลาทำงานล่ะครับจะทำยังไงไม่ต้องตกใจไปครับเพราะว่าเรายังมีกองทุนประกันสังคมอยู่ครับซึ่งเขาให้ความคุ้มครองลูกจ้างที่เกิดเหตุไม่เนื่องจากการทำงานอีกด้วยนะครับสำหรับการจ่ายเงินนั้นในส่วนของกองทุนเงินทดแทนนายจ้างจะเป็นผู้จ่ายแค่ฝ่ายเดียวครับส่วนลูกจ้างอย่างเราๆนั้นไม่ต้องไปจ่ายเลยครับแต่ได้รับความคุ้มครองไปเต็มๆโอ้โหส่วนกองทุนประกันสังคมมีผู้ร่วมจ่ายทั้งหมด3ฝ่ายได้แก่ นายจ้าง ลูกจ้างและรัฐบาลครับโอ้โหร่วมไม้ร่วมมือกันขนาดนี้กองทุนประกันสังคมของเราถึงได้เข้มแข็งแบบนี้ไงล่ะครับในส่วนของการให้ความคุ้มครองของกองทุนเงินทดแทนนั้นมีทั้งหมด4กรณีด้วยกันครับคือ
The music bed.
และกองทุนประกันสังคมเขาดูแลเราถึง7กรณีด้วยกันนะครับได้แก่ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนหรือทำอะไรอุ่นใจได้เลยครับเพราะว่าเรายังมี ประกันสังคมนี่เองไว้คอยดูแลเราตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ กลับมารอบรู้เรื่องประกันสังคมได้ใหม่กับผมจิ๋วGuru ได้ทางสถานีประกันสังคม SSO Channel แต่ถ้าหากท่านใดมีข้อสงสัยนะครับโทรไปเลยที่สายด่วนประกันสังคม 1506 เขาบริการท่านตลอด 24 ชั่วโมงเลยหรือนี่ครับอีกหนึ่งช่องทางเว็บไซต์ www.sso.go.th ครับวันนี้ผมพร้อมทีมงานขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ